สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมเนาะก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับค่ำคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับพี่ๆตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะก็เป็นเขาเรียกว่าสิ้นเดือนวันสิ้นเดือนนะครับเนาะก็ขอให้แนวทางที่ทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเราน่าจะมา มาสายลูดกับสายเจาะน่าจะหนึ่งรอบนะครับพี่เนาะหลุดไปหนึ่งรอบตัวตัวเด่นมาหนึ่งรอบนะครับ ลาวสามัคคีให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์นะครับรอบนี้หลุดไป ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้เจ็ดกับหนึ่งนะครับผลที่ออกแปด ศูนย์ หกกับหนึ่ง แปดนะครับเนาะพลาดแต้มเดียวนะครับรอบนี้เจ็ดไม่มาใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง แปดนะครับ ลาว วี ไอ พี ให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกแปด ศูนย์ สองกับหนึ่ง แปดใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ศูนย์ สองตรงๆนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีกับลาว วี ไอ พี ด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าไอ้รปภเนาะยังไม่เปิดไฟนะครับพี่เนาะก็เลยยังไม่สว่างเพราะว่าผมทำคลิปที่ทำงานนะครับพี่เนาะ เวลาเบรกนะครับ วันนี้ทำ โอ ที นะครับผม สำหรับแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับ ฝากคำเตือนทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับลาวสามัคคีให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับพี่ๆลูดไปที่ เลขหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหกนะครับสามตัวห้าหนึ่งสอง นะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลข ห้ากับหนึ่งเหมือนกันนะครับได้เลขเด่นเหมือนกันเนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด สามตัวห้าหนึ่งห้านะครับ ท่านใดที่ยังไม่ไปติดตามแนวทางนะครับรัฐบาลไทยก็ ไปย้อนรับชมดูได้นะครับพี่น้องรัฐบาลไทยเนี่ยผมลงไว้แล้วนะครับเนาะก็พรุ่งนี้อาจจะได้มีลุ้นกันนะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับให้หนึ่ง กับเจ็ดนะครับลูดไปที่เลขเจ็ดนะครับผม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ห หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะครับสามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับผม นะครับสำหรับแนวทางนะครับค่ำคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับค่ำคืนนี้แอดขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ